ขอผ้าพระกฐินพระราชทานเพื่อนำไปทอดยังวัดที่เป็นพระมงคล หรือจะเป็นส่วนหนึ่งในศาสนายกระดับที่ต่างๆว่าวัดที่เป็นพระอารามหลวง ขอให้เรามองดีวัดที่เป็นพระอารามหลวง ของวัด ของวัด การ ที่สำคัญ
ในงานกฐินวัดป่าประดู่พระอารามหลวงปี 2558 นะครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ 9:45 น.พร้อมครับนางรำทั้งหลายคณะกลองยาว ที่ใจท่านจันทบุรีเตรียมพร้อม ในการทอดผ้ากฐินพระราชทานนั้นนะครับขอผ้า นะฮะซึ่งเป็นต้นไม้พระราชทานที่ได้ยินเสียงนะครับขบวนเริ่มนะฮะเริ่มเป็นการนะฮะซักซ้อมกันนิดหนึ่งนะ เอาละฮะขบวนพิธีแห่องค์พระกฐินพระราชทานจากเวียนพระทักษิณทักษิณาวัตร3 รอบอันเป็นบรมมงคลนะฮะพระอุโบสถทั้ง3 รอบนะครับผ้า พระกฐินพระราชทานเพื่อนำไปทอดยังวัดที่เป็น ในส่วนของผู้ร่วมพิธีฝ่ายฝ่ายพิธีวันนี้ ซึ่งก็เป็นประจำมานานแล้ว ที่ได้เดินทางมาร่วมในการประกอบพิธีสวดพระสุนทร นะครับในการต่างๆนี้ แล้วก็ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดระยอง นะครับ ซึ่งทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดระยอง นะครับท่านก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับท่าน ทีมธรรมทัศน์ นะครับแล้วก็ในส่วนของสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดระยอง นะครับ ก็ทำหน้าที่ประสานงานและเจ้าหน้าที่ ผู้แทนของคณะกรรมการวัฒนธรรมจังหวัด ในที่นี้นะฮะภาพการเตรียมการก็ถือว่าอย่างเป็นสำคัญเพื่อนำไปทอดยังภายในพระอุโบสถนั้นมีสิ่งน้อยพระสมบัตินั้นอุโบสถนั้น หรืออุโบสถที่อุโบสถนั้นทั้งหมดนะครับ นะฮะแต่ทางวัดนั้นเราจะสร้างไว้ค่อนข้างจะกว้างพอสมควร ก็จะมีฐานะผู้ที่จะระบุไว้นะฮะให้กับ นะฮะส่วนเรียงรายรอบพระอุโบสถนั้นยังมีเต็นท์ที่ประดับพิธีจัดเตรียมไว้ก็ขอเชิญชวนทุกท่านด้วยนะครับ ด้านหน้าผานะครับตามความเหมาะสม หลังจากนั้นในส่วนของเจ้าภาพใหญ่ซึ่งหลวงพ่อเอกเนียงทอง ทักษิณาวัตร3 รอบอุโบสถแล้วนะครับ ก็เชิญชวนทุกท่านที่จะได้ชมการด้านในก็เชิญครับ ในช่วง11:09 น.
คณะของร้อยเอกพเนียงทองพลเอกพเนียงทอง นะฮะที่เกี่ยวข้องกับผู้นำของไทย ทุกท่าน ด้านหน้า เมื่อนะครับ องค์สุยางบรรเลงเพลง ช่วง ต่อไป จากนั้นนะครับหลังจากได้ทำความถวายความเคารพต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระ ฐานนะครับที่บูชาหน้าพระอุโบสถนะครับก็ด้วยขบวนดอกไม้พวงแดง นะครับถวายความเคารพอีกครั้งหนึ่งและหลังจากนั้นก็จะประกอบพิธีทำการนะฮะ ผ้ากฐิน นะครับที่ประคองไว้ ระหว่างนั้นองค์ดุริยางค์ บรรเลงที่จากวัตถุภายในพระโบสถ์เพื่อประกอบพิธีโดยลำดับต่อไป ในพิธีวันนี้ในนามคณะเจ้าภาพและผู้ร่วมพิธีพระคุณท่านพลตำรวจเอกวัฒนาเพิ่มลาภ อดีตประธานคณะกรรมการ เลือกตั้ง ของ อธิบดีท่านประธาน ซึ่งขณะนี้ เป็นอดีตประธานที่ นะ หรือ เป็น จังหวัดฉะเชิงเทรา คุณวโรภาสและนิเวศวุฒิคุณท่านผู้สมัครของ เป็นต้นนะครับก็ทุกท่านที่มาวันนี้ขอเชิญฝ่ายเตรียมการทุกฝ่ายก็ขอรับนะครับอีกครั้งหนึ่งครับท่านพลตำรวจเอกวัฒนาเพิ่มลาภอดีตประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งและท่านนายกปิยะบุตรนะนายกเทศบาลเมืองระยองนะครับท่านนิธิภาสผู้ช่วยผู้การทหารไทยอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะฮะที่อยู่ในทีมงานเดียวกัน ขอเชิญนะครับ ท่านยกมือ ยกมือ ช่วยผู้สูงไทย ว่าขอประทานอภัยด้วยนะฮะอาจจะขบวน ที่มีสองวันไป นะครับขอประทานอภัยในตรงนี้ด้วยแต่ที่แน่ๆตรง ขอภาพ นะครับก็เรียนเชิญได้ ทางเรียนไปที่ริ้วขบวน นะฮะเชิญนะฮะ ทักษิณาวัตร 3 รอบโดยประมาณพระอุโบสถครับ ขออนุญาตที่นำเรียนเป็นข้อมูลส่วนหนึ่งให้กับทุกท่านที่เคารพครับ ในอานิสงส์กฐินนั้นถือว่าเป็นอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ เพราะการทอดกฐินนั้น นะฮะโดยพุทธบัญญัติ 3 วัน1 แผ่นเท่านั้น เขาเรียกว่า ในช่วงที่เป็น ต่างๆและเวลาที่มีการทอดกฐินเริ่มแล้วในหมู่บ้าน สร้างความสำคัญของ ที่เป็น ผู้ ถือว่าเป็น ในเวลาที่ เป็นสถานพิธี ประเภทของกาลทาน การเทวดา การเฉพาะกิจเฉพาะเวลา ตามที่เรียกว่าปีหนึ่งมีหนึ่งครั้ง และเพียง 30 วัน1 เดือนเท่านั้น จึงเป็นกาลทานตามสถานที่การเฉพาะกิจเฉพาะเวลา มีอานิสงส์กฐินนั้น เป็นเทวดานางฟ้าเศรษฐีมหาเศรษฐีแล้ว บุคคลที่ทอดกฐินครั้งหนึ่งในชีวิต จะปรารถนาพระโพธิญาณก็ย่อมได้ นั่นหมายความว่า คำว่ายากจนเข็ญใจจะไม่มีแก่บรรดาญาติ จะต้องทำสมุทุสัปดาห์ต่อครั้ง โดยใช้สีอย่างใดอย่างหนึ่งในสามสี คือมีสีเขียวคราม สีโทน สีดำคล้ำ และก็มีการจุดที่มุมผ้านั้น ที่จุดนั่นคือจุดมงคล ที่ใครต้องเดินตามนกยูง และถ้าภาษาลิเกเรียกว่าทำสมุทุคาถาหรือทำสมุหรือทำสมุทุสมุ ผมนิยมทำก็มี บอกว่าเหตุผลที่ทำสมุทุคาถานั้น ก็เพื่อทำให้ผู้ถือให้มีสมุว่าเป็นของเรา อย่างได้นิยมที่นะฮะต้องการขโมยและเพื่อให้เครื่องหมายจำได้ว่าเป็นของ ผู้ใด เนี่ยก็มีความหมายในส่วนของความว่าเมื่อนะต้องที่จะ เชิญทุกท่านครับด้านในตอนนี้ คณะผู้ใหญ่เราต้องเดินทางไปถึงแล้วนะครับก็ ความรบด้วยความเป็นวันนี้เป็นเนื้อนาบุญที่ยิ่งใหญ่ นะเป็นเนื้อนาที่เกิดขึ้นด้วยความตั้งใจจริงนะของคุณพ่อเอก พเนียงทองและคณะครอบครัว พี่ๆน้องๆนะครับ พระถึงได้ทำงานที่บุญนี้ที่ของกุศลนะ เมื่อเย็นวานนี้พิธีเจริญพุทธมนต์ มีตั้งแต่เฉลิมฉลองต่างๆนะครับแล้วก็มีคณะนาฏศิลป์จากอะไรนาฏศิลป์กาญจนบุรี คณะสิงห์ทองมากองทองเมื่อคืนนี้แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ก็ได้ชมโขนจากกรมศิลปากรท่านประธานด้วยนะ ครับก็เช่นเดียวกัน และพระราชพิธีก็ได้จบไปแล้วครับ ซึ่งทำโดยพ่อใจ และทำเวทีลานบุญไว้หลายๆแห่ง นะครับเช่นพุทธอุทยาน ที่ใกล้ๆกับวัดจอมเดชาเป็นพื้นที่ของอาคารบุญอาคารปฏิบัติธรรมนะสร้างองค์พระปฏิมากร ไม่เฉพาะแต่ที่ระยองเท่านั้นนะครับ ทุกจังหวัดภาคโบราณเป็นต้น นะครับ แล้วก็วันนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่บุคคลระดับ VIP ท่านมีเกียรติที่จะต้องเดินทางมาถึงก็ในนามของวัดป่าประดู่พระอารามหลวง ผู้จัดประสานงานอยู่ณที่นี่ คณะกรรมการไวยาวัจกรมัคคนายกพี่น้องชาววัดป่าประดู่ใกล้เคียงศรัทธา นี้ครับ ตอนนี้นะครับขบวนในการ นะครับแห่องค์ ทุกปีนั้นวัดป่าประดู่ เป็นการประกอบพิธีอันมีความสำคัญต่อทุกท่านทุกคนในครั้งนี้ ทุกท่านที่เคารพครับ ในความเป็นงานบุญนั้น ความเป็นแก่นและความเป็น เปลือกหรือกระพี้นั้นเราจะได้เห็น ในความที่เกิดขึ้นหลายๆรูปแบบหลายๆประการ สิ่งหนึ่งของงานบุญนั้นเราจะเห็นมีความเป็นศิลปะวัฒนธรรมไทย ที่ถือว่าเป็นมรดกไทยมรดกธรรมอันล้ำค่าของความเป็นบรรพชนคนของชาติ ที่มอบไว้ให้กับลูกหลานได้ช่วยกันดูแล วันนี้ขอบพระคุณท่านอาจารย์มืดครับขออนุญาตได้เรียกขานที่เรารู้จักท่านดีอยู่นะฮะท่านอาจารย์มืดและคณะศิลปินทุกคนทุกระดับด้วย นะฮะในสังกัดกรมศิลปากรวิทยาลัยนาฏศิลป์นะครับของจันทบุรี นะครับเมื่อคืนนี้มีการฉลององค์พระกฐินพระราชทาน นะครับ ความเป็นไทยในสิ่งนี้เราได้ร่วมกันสำนึกความตระหนักความภาคภูมิใจของความเป็นเอกความเป็นมรดกไทยซึ่งเป็นเพชรเม็ดงามที่ล้ำค่า ขอบคุณนะครับที่เราร่วมกันสร้างสรรค์และภาคภูมิใจ ก่อนเข้าสู่พิธีการสำคัญในการประกอบพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานในวันนี้ กระผมขออนุญาตได้เป็นผู้แทนของทางวัดป่าประดู่พระอารามหลวง โดยท่านพระครูโสภิตปัญญากรท่านรองเจ้าคณะอำเภอเมืองระยองเจ้าวาดวัดป่าประดู่พระอารามหลวง ตลอดจนภิกษุสามเณรคณะกรรมการไวยาวัจกรมัคคนายกพี่น้องประชาชนนะครับในส่วนของใกล้เคียงนะฮะต้อนรับคณะทัวร์บุญคณะญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับ ในบริเวณด้านล่างนั้นเรามีเจ้าหน้าที่บุญนะฮะ เรียกเป็นสายบุญเลยนะฮะ นะครับ มีกล่องบุญ มีเจ้าหน้าที่บุญนะครับ มีธนาคารบุญไว้ วันนี้ที่นี่เรามีเครื่องแปลงสินทรัพย์ภายนอกให้เป็นสินทรัพย์ภายใน ก็คือแปลงจากทุนเป็นบุญครับ สองคำใหญ่ๆ